ยินดีต้อนรับสู่ช่องของมาเฟียนะคะ วันนี้มาเล่นไฮโลไทยกันอีกแล้วจ้า วันนี้พกทุนมา 2,470 บาทนะคะ วันนี้จะได้หรือไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูในคลิปณตอนนี้เลย ลงไปเลยจ้าไปกดไปที่สูงนะคะทุกคน อ่ะสูงกำลังมาสูงต้องมาไหม ต้องมาแล้ว นี่สูงต้องมาแล้วบอกแล้วบอกแล้วว่าสูงต้องมานะจ๊ะทุกคน
3 5 6
มา ไปต่อไม่รอช้า ที่เดิม ที่เดิมเลยแล้วก็เพิ่ม bet ด้วยทุกคน ใจมันสู้ใจมันสู้ ได้ดอกแรกดอกเดียว <laughs> แล้วใจสู้เลยนะอะ มาลุ้น แทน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 สี่มา โอ้โหไปสี่โถเอ้ย
1 4 5
ได้ห้าแค่ตัวเดียวนะทุกคน โอ้โห เสียดาย โอ้ยอย่างวะ แต่ไม่เป็นไรค่อยเอาใหม่นะทุกคน ไปกดไปเลยจ้ะ กดส่งเหมือนเดิมนะคะ กดที่เดิมย้ำๆซ้ำๆอยู่ที่เดิม ใครอยากลองเล่นนะคะไฮโลนี้เป็นไฮโลออนไลน์ที่เล่นในมือถือนะ จะเล่นเวลาไหนก็ได้ออนไลน์ตลอด สูง6โอ้โหเป็นตัวอื่นได้ไหมไม่เอาเอี่ยวได้ไหม
1 1 6
ได้6ดอกเดียวอีกแล้ว เริ่มจะขาดทุนละ มาอยากมาต่ำมากเดี๋ยวลงต่ำให้เลย จัดไปค่ะ ไฮโลนี้ที่มาเฟียเล่นนะคะ เป็นไฮโลออนไลน์ที่อยู่ในค่ายของ King Midas หรือว่า kingmaker เก่านั่นเอง ใครไปหาไฮโลใน kingmaker หาค่าย kingmaker ไม่เจอก็คือ King Midas นั่นเอง 3มา โอ้โห3 5แหลมมาเฉยเลย
2 3 5
แต่ว่าได้นะคะทุกคน เลิศ ได้ตาม3จัดไปค่ะกำไรบวกมานิดหน่อยนิดหน่อย หอมปากหอมคอนะทุกคนนะ ใครอยากลองเล่นอยากตามนะคะ สายไฮโลนะคะ ก็ไปติดตามช่องทางกันเขาเล่นอยู่ในคอมเมนต์นะคะ คลิกลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย มาจัดจุกๆ บอกเลยดอกนี้2มาลูก2เอี่ยว6 6แหลมมา
1
เฮ้ยทำไมวันนี้มันมีตัว
2 6
มันแหลมมาเยอะเหลือเกิน แต่ว่าไม่เป็นไรเราได้บวกกำไรอยู่นะ บวก400เมื่อกี้รอบเฉพาะรอบเมื่อกี้นะคะ บวกมา400บาท มาจัดต่ำยาวๆ สงสัยชอบต่ำชอบของต่ำ ต่ำต่ำ ต่ำต้องมาแหละ แต่ว่าเห็นไหมติด11ไฮโลทุกรอบนะคะทุกคน11ไฮโลช่วยเราได้เยอะเลยอ่ะ3อุ้ย3 3ดอก
3 3 3
สวยงามมากแม่ จวดไปเลยจ้ะ บวกกำไรมา340บาท ได้น้อยแต่ได้นะ อย่าโลภเล่นได้เรารีบเลิกนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาเฟียยังเลิกไม่ได้จ้ะยังติดอยู่จ้ะ มาต่ำเยอะแล้วนะคะ ตัดมาที่สูงค่ะทุกคนเล่น11ไฮโลไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืม อุ๊ยอุ๊ยมันเด้งออกอ่ะ อุ๊ยเสียดาย6เห็นไหมอุ๊ยเสียดาย6 อ่ะ
2 6 6
ขอโทษทีเพราะว่ามาเฟียไปกด หมดเวลาเราก็ยังกดอยู่มันก็จะเด้งออกนะไม่ต้องตกใจนะคะ มันไม่ได้เกิด ความผิดพลาดอะไรเลยผิดพลาดที่ตัวคนเล่นเอง มา สูงไม่ค่อยออกแต่ว่าจัดต่ำละกัน จัดต่ำเหมือนเดิม อุ๊ยนี่ออกสูงเสียดายอะ
3 5
ทำไมไม่เล่นแบบเมื่อกี้
6
โอ้โหลบไป 1,380 ทุกคน กลับมาทุนเท่าเดิมเลย เอาใหม่ เอาใหม่ไม่เป็นไรนะคะติด11ไฮโลไว้ทุกรอบนะคะรอบละ100อย่าไปเสียดายนะคะเพราะถ้าเกิดเข้า11ไฮโลก็จะได้คูณ5คูณ10เลยนะมันก็ช่วยเราได้นะจ๊ะ2ได้2 3ต่ำนะทุกคน
2 3 5
มา บวกมา840 บาท บวกมา840 บาทเราได้กำไรนิดนึงอ่ะมาจัดต่ำต่อไม่รอแล้วนะ จัดต่ำต่อไม่รอแล้วนะ ใครอยากลองเล่นก็คลิกลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะหรือว่าแอดมาที่ @dm159 บนหน้าจอเลยนะจ๊ะ ลงเยอะมากอุ๊ยไม่ออก5โอ้โห
3 5 5
เริ่มเครียด 1,690 บาทสุดท้าย จะบ้าตาย วันนี้ไม่หมานเลยอะ ดอกสุดท้ายแล้ว เกลี้ยงไหม เกลี้ยงแน่เลยอะโอ้ยแต่ไม่เป็นไร ถั่วๆกับวันที่ผ่านๆมาเราก็เล่นได้เยอะแล้วปลอบใจตัวเองอ้าวเอี่ยวมาเอี่ยว3 5โถ5แหลมอีก
1 3 5
อุ๊ย ได้เท่าไหร่ กำไรมานิดเดียวเองโอเคแต่ไม่เป็นไร มาดอกสุดท้ายแล้วกัน หลอก <laughs> ดอกสุดท้ายและท้ายสุดมา สูงเถอะขอร้อง กราฟมันออกต่ำสูงต่ำสูงนะมันออกสลับกันเป็นปิงปอง มาสูง ขอเธอแม่อุ๊ย เอ้ยได้
3 5
6กับ5นะคะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะใครอยากลองเล่นก็ไปติดตามกันได้นะสำหรับวันนี้มาเฟียขอตัวลาไปก่อนเด้อ
6